มากินข้าวจี่พี่น้องข้าวจี่จี่ใส่ไข่เอาพี่น้องบ่เห็นเนาะสามข้าวจี่กินประตู
บ่
มาได้ไหมแซ่บอยู่บ่เฮ้ยแซ่บอยู่บ่
อืม
มันมีน้ำมันหมูเนาะน้ำมันนั่นนี่มันบ่บ่หอมกันน้ำมันหมูข้าวจี่เลยพี่น้องจี่ใส่กระทะเคยจากกินอย่างอื่นก็ได้แล้วเด้อิ่มเลยลองกินแบบนี้มึงดูเฮ็ดคือเขาปั่นทอดอันเฮ็ดเขาอันแหนมมันเนาะมันมีบักพร้าวนำแซ่บแล้วนี่ฮ้อนพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนฮ้อนจักเท่าใดองศามื้อน่ะข้าวจี่ใส่ไข่ทาปลาแดกพร้อมปลาแดกใส่น้ำนั่นนัวนัวปลาแดกแซ่บอยู่ใบลูกสาวซิมพ่อเฒ่าบ่กินว่ะ
อืม
บ่แซ่บว่ะคือกินก้อนน้อยคือบ่กินก้อนใหญ่นอนน่ะ กินข้าวเหนียวเนี่ยก้อนนึงมันก็อิ่มเนาะแม่นบ่เฒ่ามากินแม่
ບໍ່ ບໍ່ຢາກ ຈັ່ງວ່າ ໂອ້ຍ ຊວນຫຼາຍເທື່ອຢາກນອນ
น่ะ
ໂອ້ຍ
ชวนมากินกันเนี่ย
ອືມ
ยามมื้อนอนตื่นตื่นแต่เช้าๆพอข้าวนี่เฮ็ดจั่งซี้กินก็แซ่บอยู่มันยากของกินดอกพี่น้องเฮ็ดเป็นแม่นล่ะข้าวจี่บายอืมจี่ใส่ปลาแดกแซ่บใส่ไข่ใส่ปลาแดกเบิ่งไปงานนี่ขี้คร้านเนาะพักหลายวันขี้คร้านไปงานไปเล่นไปเที่ยวก็ม่วนอยู่ดอกกลับมาทำงานหน้าแด่อยู่สิได้เงินคืนนะบัดนี้ก้อนมันใหญ่พี่น้องอืมเฮ็ดสามก้อนเอาไปให้ลูกสาวชิมตัวนี้เพิ่นมักกินนะอืมในบ้านเราก็จี้ใส่อันไฟพื้นถ่านอยู่นี่มันถ่านมันบ่บ่แดงไหม้แลบๆๆมันก็เบิดแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยหอมปลาแดกเอาปลาแดกทา ນອນຄົນປາດໆຈ້ະ ໄດ້ໄປນອນດັບໝອນໜ້ອຍໆ. ອືມ ຢ່າລືມນະພີ່ນ້ອງ ເອົາໄຂ່ໃສ່ຕີໃສ່ກັບປາແດກແປ້ງນົວມາທາແຊບ. ອືມ ກິນສອງກ້ອນກໍອີ່ມແລ້ວເດີ້ ໃຫຍ່ເລີຍເນາະ. ນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນເຊົ້າແລ້ວ ມັນສວຍລະ ລູກສາວກໍຍັງນອນຢູ່. ມາແຕ່ມື້ວານນີ້ນະ. ອືມ ແຊບເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ບໍ່ຮ້ອນບໍ່ຕູ້ນະ ບໍ່ໄປນອນນາ. ອືມ ເບິດເຂົ້າສອງປັ້ນເລີຍ ຄົນບັກໃຫຍ່.
มื้อนี้แดดอีหลีเหงื่อแต่เช้า ติดแขวพี่น้อง ข้าวเย็น ข้าวอุ่นแต่บางวันเนี่ยข้าวเย็นสองวันนะอุ่นนะบ่ได้กินข้าวมีแต่กินข้าวเจ้าก็เลยมามาเฮ็ดข้าวจี่กินจ้ะอืมเบิดเฉยสองปั๊มอื่นพอดียังอันหนึ่งคืนนี้บ่ได้กินข้าวกินกล้วยกินกล้วยกับบักโมจะนอน นอนท้องแห้งแต่คืนนี้ล่ะโอเคพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อโชคมานดำด้วย โอเค บาย